เปิดตัวแล้ว realme narzo N53 สมาร์ทโฟนรุ่นประหยัดให้จอ 6.74 นิ้ว พร้อมกล้อง 50 ล้านพิกเซล AI และชาร์จไว 33 วัตต์ SUPERVOOC ล่าสุดทาง realme ประเทศ India ก็ได้เปิดตัว realme narzo N53 สมาร์ทโฟนที่มีสเปคครบครัน ในราคาที่สุดประหยัดเลยครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ IPS LCD ขนาด 6.74 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 90 Hz ความสว่างสูงสุด 450 นิต ใช้ชิปประมวลผล Unisoc T612 Octa-core ความเร็ว 1.82 GHz ให้แรมมาแบบ LPDDR4X มีให้เลือก 4 GB กับ 6 GB ส่วน ROM มีให้เลือก 64 GB กับ 118 GB รองรับ micro SD สูงสุด 2 TB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย realme UI T Edition ให้กล้องหลัง 2 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเลนส์เสริม แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีช่องหูฟัง 3.5 มิล มีบลูทูธ 5.0 มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีเลือกหมด 2 สีคือ สีทอง และสีดำ ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ SUPERVOOC อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน realme narzo N53 มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 4 GB ROM 64 GB ราคาอยู่ที่ 8,999 รูปี หรือประมาณ 3,700 บาท และรุ่นแรม 6 GB ROM 118 GB ราคาอยู่ที่ 10,000 รูปี หรือประมาณ 4,100 บาทครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ